สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวเพจของทาง Bravo Trade Academy ทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับโค้ชฟ้า Bravo เหมือนเดิมนะคะ ประจำวันศุกร์นะคะที่ 1 ธันวาคม โอ้โห ทุกคนตอนนี้นะคะ เดือนสุดท้ายของปีแล้วนะคะ ทุกคนอย่าลืมเช็คเป้าหมายของตัวเองนะคะ ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ใกล้มากๆแล้วนะคะ ที่จะต้องเริ่มที่จะเขียนเป้าหมายของปีใหม่ด้วยนะคะ ไว้เดี๋ยวถ้าเกิดว่าว่างๆนะคะ จะมาอัดคลิปนะคะ ในการเขียนเป้าหมายเนี่ยมาแชร์ให้กับพี่ๆทุกคนนะคะ ได้มาเรียนรู้เพิ่มเติมกันนะคะและสำหรับทองคำนะคะ ก็วันนี้นะคะเดี๋ยวจะมีมุมมองนะคะ มาให้ทุกคนได้ชมกันว่าวันเนี้ยเราสามารถที่จะเทรดทองคำได้ยังไงบ้างนะคะ ที่สำคัญเลยเมื่อคืนนะคะ เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ ประมาณต้องบอกว่าตอนตลาดปิดแหละตอนเช้าแล้วกันนะคะ ก็จะเป็นช่วงที่แท่งเทียนของเดือนเนี่ยปิดตัวไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้วันที่ 1 ก็จะเป็นวันแรกด้วยนะคะ ที่จะมีการเปิดแท่งเทียนแท่งใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเนี่ยจะพาทุกคนไปดูเริ่มต้นจาก time frame month กันเลยนะคะ พาทุกคนมาดูนะคะ เริ่มต้นจาก time frame ตรงนี้เลยนะคะ MN ก็คือมันนะคะ มันเนี่ยปกติเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ดูกันบ่อยใช่ไหมคะ แต่เราจะดูแค่1เดือนเนี่ยอาจจะประมาณแค่1ครั้งเท่านั้นเองนะคะ หรืออาจจะแค่ประมาณ2อาทิตย์ครั้งแค่นั้นแหละสุดๆแล้วนะคะ เราจะไม่ได้ดูบ่อยมากเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็จะไม่ได้เทรดแบบ time frame month เพราะมันรอนานจนเกินไปนะคะสำหรับเทคนิคของเรานะคะ เพราะฉะนั้น วันนี้พามาดูก่อนว่ามันเนี่ยหลังจากแท่งเทียนปิดตัวลงเนี่ยมีแนวรับแนวต้านหรือว่ามีโซนตรงไหนเนี่ยเพิ่มเติมเข้ามาให้เราได้เรียนรู้กันบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นมาดูหน่อยซิมันตรงนี้เดือนที่แล้วนะคะ เดือนที่แล้วเนี่ยมีการปิดเขียวนะ แต่ให้ทุกคนสังเกตนะคะว่าการปิดเขียวของเขาเนี่ยเป็นการปิดเขียวแบบมีแรงซื้อ ตอนแรกเนี่ยอาจจะมีการทุบลงมาก่อนใช่ไหมคะ แล้วอยู่ก็มีแรงซื้อปรับตัวขึ้นไปทำให้สิ่งที่เราเห็นนั่นก็คือมีการทิ้งไส้เอาไว้ด้วยนะคะ มีแรงซื้อผลักตัวขึ้นไปนะคะ มีไส้กับจริงๆก็มีไส้แล้วก็มีเนื้อเทียนอะค่อนข้างจะมีเท่าๆกันแหละ แต่เราก็จะเห็นได้ว่าสุดท้ายก็ปิดเขียวอยู่ดีนะคะ บ่งบอกว่ามีแรงซื้อ ทุกคนก็รู้กันอยู่นะคะ ว่าปัจจุบันทองคำเนี่ยก็พุ่งตัวรัวๆนะคะ พุ่งมาอย่างเดียวเลยนะคะ ก็มีโอกาสค่ะที่อาจจะสามารถพุ่งตัวขึ้นต่อไปได้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดว่าจะพุ่งตัวขึ้นไปได้นะคะ ก็จะต้องมีการชนะแนวต้านสำคัญไปได้ก่อน หรือที่เรียกว่าไฮเดิมของเรานะคะ ไฮเดิมที่ว่านี่ก็คือ new high ที่มันมาเลขเดิมๆซ้ำๆนั่นเองนะคะ ก็คือตรงนี้เลย 2070 2070 เนี่ยจะเป็นจุดที่ให้ทุกคนดูนะคะ มีจุดตรงนี้นะคะ มา test แล้วปรับตัวย่อลง ตรงนี้มา test แล้วปรับตัวย่อลง ตรงนี้มา test แล้วปรับตัวย่อลงเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้ต้องมาลุ้นแล้วแหละ จริงขอใช้คำว่าไม่ต้องลุ้นละกัน ถ้ามี confirm แนวต้านเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าเทรดได้นะคะ ไม่ว่ามีการ เป็นเทรนขาขึ้นมาแต่อย่างไรแหละ แต่ว่าแนวต้านเนี่ยบอกเลยว่ามีความสำคัญนะคะ และสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้ายืนแนวต้านได้นะ สุดท้ายยืนแนวต้านได้แบบเนี้ยก็มีโอกาสค่ะทุกคนที่จะทำ new high ได้แบบแน่นอนนะคะ มีโอกาสจะขึ้นต่อแน่นอน แต่ต้องชนะต้านเนี้ย 2070 เนี่ยให้ได้ก่อนนะคะ ถ้าเกิดชนะไม่ได้เนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อได้เหมือนเดิม แค่นั้นเลยค่ะทุกคนตรงนี้ simple มากๆนะคะ เอาล่ะ พาทุกคนไปดูใน time frame สัปดาห์ time frame week กันบ้างนะคะ ซึ่ง time frame week ปัจจุบันเราจะเห็นเลยว่าเฮ้ยจริงๆเนี่ยมันก็เป็นเทรนขาขึ้นแบบตะโกนมากๆนะคะ จากตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนี่เป็นเทรนขาขึ้นแบบตะโกนมากๆนะคะ ที่สำคัญปัจจุบันเนี้ยสิ่งที่เขาติดอยู่คือ supply สุดท้ายแล้ว supply เนี้ยรวมไปถึงแนวต้านด้วยนะคะ supply สุดท้ายที่ว่าเนี่ยคือตรงนี้ time frame เล็กๆเนี่ยไม่ได้มีอะไรที่ชัดเจนเลยนะคะ ไม่ได้มีอะไรที่ชัดเจนเลยอะขอมโนเป็นภาพ time frame 4 ชั่วโมงแล้วกันนะคะ ถ้าเขาปรับตัวลงมาขึ้นไป test อีกรอบหนึ่งแล้วปรับตัวลงมาแบบเนี้ยน่าสนใจมากๆนะคะ ขอมโนภาพนี้เอาไว้ โอเค สวยมากนะคะ สวยมาก ตรงนี้มีเลขตรงนี้ด้วย 2010 2010 อยู่ข้างล่างนิดนึงเนาะ 2010อ่ะอาจจะต้องอยู่ในกรอบแรกก่อนอ่ะกรอบแรกก่อนละกันนะคะ กรอบแรกก่อนละกัน ตรงเนี้ยขอมโนเป็นภาพนี้นะคะ หรือถ้าไม่เกิดภาพนี้นะ แล้วปรับตัวลงมาได้จริงๆเนี่ย ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยแอบเช็ค confirm นิดนึงนะคะ เนื่องจากว่า supply ตรงเนี้ยดันลงมานะคะ รวมถึงตรงเนี้ยมันเปลี่ยนเทรนด์ของ time frame 4 ชั่วโมงแล้วด้วย แค่นั้นเองนะคะ ส่วนถ้าเกิดใครเทรด sell เนี่ย ก็เชียร์ต้านเดิมนะคะ 2070 นะคะ แล้วก็รอ confirm ด้วยเช่นเดียวกัน อยากที่จะฝากทุกคนเอาไว้นะคะ ประมาณนี้เลย แล้วก็วันนี้วันศุกร์แล้ว เป็นต้นเดือนด้วยนะคะ ทุกคนเป็นต้นเดือนด้วยนะคะ สัปดาห์หน้าแหละ ศุกร์หน้าต้องใช้ว่าศุกร์หน้า เดี๋ยวก็จะมี Nonfarm อีกรอบนึง แล้วก็รู้สึกว่าคืนนี้เนี่ยจะมีข่าวด้วยนะคะ ตอนดึกๆ ก็อย่าลืมไปเปิดตารางข่าวกันดูนะคะ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้แหละค่ะ ขอให้ทุกคนรักและก็สนุกกับการเทรดนะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ฝากถอนเงินง่ายครับในแอปพลิเคชันเลย
มีการแจ้งเตือนปฏิทินอีเวนต์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในตลาด
แอปเนี่ยจะคำนวณตัว SL และ TP มาให้ผมเป็นจำนวนเงินให้ได้นะครับ
ติดต่อ support ที่เป็นคนไทยนะคะ ได้ภายในแอปเลย
ผลิตภัณฑ์ของ XTB มีให้เลือกมากกว่า 2,100 ชนิด
สำหรับเต้ยที่เทรดมามากกว่า 8 ปี บอกเลยว่าต้อง XTB เท่านั้นค่ะ